โลกออนไลน์กำลังแชร์คลิปเหตุการณ์สะเทือนใจค่ะ สิงโตหลายตัวได้รุมขย้ำชายคนหนึ่ง อยู่ข้างรถกระบะยกสูงลายพราง ติดแผ่นป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร แม้จะมีเสียงบีบแตรจากรถอีกคัน แต่สิงโตเหล่านั้นก็ไม่ยอมปล่อยค่ะ โดยคลิปไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ใด ต่อมานายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าววานกู้โลก ยืนยันว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซาฟารีเวิลด์และผู้เสียชีวิตคือเจ้าหน้าที่เลี้ยงสิงโตของสวนสัตว์แห่งนี้ โดยอธิบดีกรมอุทยานได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า และสำนักไซเตสเข้าตรวจสอบพื้นที่ทันที พร้อมสั่งปิดโซนเปิดซาฟารีเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ ทั้งนี้ซาฟารีเวิลด์ได้รับอนุญาตดำเนินกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีการครอบครองสิงโตจำนวน สี่สิบห้า ตัว อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่ทำให้สิงโตรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตเกิดจากอะไร ซึ่งต้องตรวจสอบประวัติการเลี้ยงดูอย่างละเอียดว่าเจ้าหน้าที่มีการปฏิบัติรุนแรงต่อสัตว์หรือไม่ หรือมีจุดอ่อนในระบบการดูแลที่เปิดช่องให้เกิดเหตุสลดครั้งนี้ขึ้น ขณะเดียวกันค่ะ อธิบดีกรมอุทยานยังย้ำว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณเตือนถึงอันตรายจากสิงโต แต่ยังรวมไปถึงสัตว์ป่าอื่นในสวนสัตว์ โดยเฉพาะเสือที่มีความเสี่ยงก่อเหตุร้ายแรงได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตาม ความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้จะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN